ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาขบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญานั้นนะครับความคืบหน้าในการแก้ปัญหาในวันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยและมาเลเซียครับมีการหยิบยกประเด็นการแก้ไขชาวโรฮิงญาและการค้ามนุษย์มาร่วมหารือในการประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยมาเลเซียครั้งที่ 31 ที่โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพนะครับรวมทั้งมีการหารือถึงเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ชายแดนและขยายความร่วมมือระหว่างกันติดตามจากรายงานครับ
พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียร่วมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับสูงไทยมาเลเซียครั้งที่ 31 ซึ่งการประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหารือเกี่ยวกับการรักษาผลประโยชน์ร่วมกันที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ชายแดนการเสริมสร้างและขยายความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการรักษาความปลอดภัยความร่วมมือด้านการตรวจคนเข้าเมืองและบริหารจัดการพื้นที่บริเวณชายแดนทั้งนี้มีการหยิบยกประเด็นการแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญาและการค้ามนุษย์มาร่วมหารือในครั้งนี้ด้วย การประชุมวันนี้เน้นกรอบความร่วมมือแบบปกติและผลลัพธ์ที่ชัดเจนรวมถึงการบริหารจัดการชายแดนร่วมซึ่งชายแดนมีความมั่นคงปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงทั้งปัญหาชายแดนใต้ปัญหาการค้ามนุษย์ปัญหาการลักลอบสินค้าหนีภาษี สำหรับเรื่องการค้ามนุษย์ประเทศไทยและมาเลเซียเห็นชอบที่จะมีการแก้ปัญหาร่วมกันซึ่งจะต้องรอผลการประชุมในการแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์และชาวโรฮิงญาในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศได้เชิญประเทศต่างๆมาร่วมแก้ไขปัญหาในภาพรวมส่วนการจัดตั้งศูนย์ควบคุมจะทำให้ชาวโรฮิงญาเดินทางเข้าประเทศไทยมากขึ้นหรือไม่นั้นพลเอกวรพงศ์กล่าวว่าเรื่องนี้ต้องมีการพิจารณาข้อดีข้อเสียในหลายแง่มุมและต้องเป็นที่พอใจของทุกส่วนขณะที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญเพราะเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขให้เกิดความชัดเจนและเป็นรูปธรรมโดยเร็ว
ในห่วงก่อนถึงวันที่ 29 แล้วก็ปฏิบัติตามปกติที่เราได้ดำเนินการมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า ก็ถ้าเกิดเจอ ผู้ที่ จะเข้ามาเราก็ให้ความช่วยเหลือตามสมควรตามมนุษยธรรมนะครับ ถ้าเขาจะ ไปต่อแล้วก็อำนวยความสะดวกให้เขาไป ถ้าเกิดเขาจะ ก็คือหมายความว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็จะดูว่าจะทำไงได้บ้างนะฮะ แล้วก็ คิดว่ามันมีแนวทางอยู่นะครับ เราก็พยายามให้เขาไปตามที่เขาต้องการ
ก็ประกาศไป <laughs> ก็ประกาศ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่ใช้ก็อย่างนี้เป็นเรื่องกลางนะครับเพราะเรา ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านก็ต้องรับเรื่องมา
กล่าวถึงการแก้ปัญหาชาวโรฮิงญาด้วยการสร้างศูนย์ควบคุม
แล้วก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วก็
ว่าขณะนี้กองทัพเรือและเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังหาสถานที่
นั่นให้กับทางครม. รับทราบนะครับว่าจะทำยังไง
ส่วนที่มีข่าวว่าจะสร้างบนเกาะ2แห่งในจังหวัดระนองนั้นยังไม่มีความชัดเจน
แล้วก็จะต้อง
แต่เบื้องต้นประเทศไทยจะให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมก่อน สำหรับการแก้ปัญหาจะต้องคุยกับประเทศต้นทาง เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหา รวมถึงสหประชาชาติที่จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาร่วมกันว่าจะทำอย่างไรไม่ให้มีการย้ายถิ่นฐาน ส่วนพลโทประการชมยุทธแม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวว่า พื้นที่ควบคุมชาวโรฮิงญาได้ดูพื้นที่ไว้บ้างแล้วใน 2 จังหวัดคือ จังหวัดสตูลและสงขลา เน้นความเหมาะสม ทั้งในพื้นที่ป่าเขา ซึ่งจะต้องมีการควบคุมคนเหล่านี้ไว้ให้ได้ รวมถึงประชาชนในพื้นที่ต้องไม่เกิดการต่อต้าน